สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนไปขับรถเล่นกันนะฮะแต่ว่าขับในตอนกลางคืนนะครับชมวิวธรรมชาติที่สวยงามนั่นเองแหม่คงเป็นบรรยากาศที่น่าจะมีความสุขใช่ไหมครับอ่าฮะแต่มันคงไม่ใช่สำหรับแมปนี้แน่นอนเพราะอะไรนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไป ฉันสงสัยว่าฉันจะซ่อมแซมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่รั่วได้หรือเปล่า โอเค โอ้โอ้อะไร เกิดอะไรขึ้นเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างแถวๆนี้นะ ก็ตามนี้ครับทุกคน เออ คือผม โอ้ยเสียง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 ดังสุดๆฮะ ผมก็อยากปรับเสียงให้เบานะครับ แต่ว่าเกมแนวนี้มันต้องใช้เสียงจริงๆ แล้วข้อความก็ขึ้นมาไม่หยุดเลย เฮ้ย รู้แล้วว่าต้องทำอะไร อ่า ผมอ่านกวดวิชานิดนึงนะครับ เป็นแปลได้สุดยอดมาก คือเราน่าจะต้องหาเศษซากของรถจำนวน สิบห้า ชิ้น แล้วก็ซ่อมแซมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ฟังเทปวอตไม่ได้ขับรถเล่นเหรอเนี่ย จริงๆต้องมีขับดีนะ อ่ะแมปนี้เป็นแมปแนวอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าแนว horror แน่นอน แล้วภาพซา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 เออ เดินเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือภาพมันมัวมัวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ตัวเกมนะ <laughs> มันไม่ได้เป็นที่คอมของผม มันเป็นที่บรรยากาศของเกมอ่ะเขาทำมาแบบนี้ โอเคมา อันนี้คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เราต้องซ่อมเนาะ ต้องใช้ประแจโอเค แล้วตรงนี้ล่ะ อ๋อนี่ไงประแจเก็บก่อน เอ้า Robux เฉย ไม่ใช่นี่เนี่ย โอ้โห วางตั้งสะโดเดเลยอ๋อผมมีไฟฉายด้วยเออเดี๋ยวนะ อ๋อผมมีประแจนี่อ๋อลืมลืมลืมดูอ่ะเดี๋ยวขอมาดูที่รถแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ต้องใช้ประแจ โอ้ อ๋อ นั่นไงเศษซากขึ้นแล้ว ตีมา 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 โอเค เรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า let's go ก็ซ่อมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เล่น อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ เศษซากไม่พอนะครับ ใครอ่ะ ใครครับ อย่าคิดว่าไม่รู้นะเสียงใคร เฮ้ย โอ้แล้วดูไฟฉาย ถือแปลกๆนะเนี่ย <laughs> เออ เอาไว้ด้านล่างก็ได้ ไม่ต้องไว้ข้างบนก็ได้ แล้วไฟมันก็สว่างจ้ามากๆนะครับ มองลำบาก อ่ะ เดี๋ยวซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก่อน เรียบร้อย โอ้ เข้าได้แล้ว แอตแลนติส อะไรเนี่ย ฉันต้องการหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกห้าเครื่อง เอามาทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่มีขับรถเหรอ ผมนึกว่าต้องขับรถนะเนี่ย เอ้าเดี๋ยวนะ เข้าได้เหรอ ใช่ปะเนี่ย เอ้า โอ้ นี่ไง ขับรถได้ อะไรเนี่ย วัตถุประสงค์ซ่อมเครื่อง โอเค คือขับ ขับได้จริงด้วย โอ้ ไปไป คือมันทำไมอ่ะ พื้นที่มันใหญ่เหรอ เราต้องใช้รถเลยเหรอ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน วิธีการขึ้นรถของผมนี่อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าติดมาจาก Dusty Trip เนาะ อันนี้ผู้ขาย อ่า อ๋อ ก็เราสามารถซื้อได้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณร้านค้าฮะ แต่ว่าเป็นร้านค้าแบบเทคโนโลยีเจ๋งไปเลย คือตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเข้าเมืองนะครับ เพราะว่าป้ายตรงเนี้ยมันเขียนว่าแอตแลนติสใหม่เนาะ อีกห้าร้อยไมล์ประมาณนั้น ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าทางเข้าเลยนะครับ แล้วก็ อ๋อนี่ไง ตรงนี้เขียนว่าจุดตรวจด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเมืองร้างไปแล้วล่ะ คิดว่านะ แล้วเราก็ต้องไปสำรวจข้างในฮะ ตรงนี้โทรศัพท์ใช้ได้ด้วย นบ ไม่มีใครตอบรับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีคนรับนะ แต่ว่าอาจจะต้องถือสายนานหรือเปล่า หรืออาจจะต้องรอให้เสียงมันดังก็เป็นไปได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็เหมือนมีรูปไฟฟ้าให้ไปตรงฝั่งนู้นนะ ผมเดินไปได้ไหมหรือขับรถไปดี ไม่มั่นใจแฮะ อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆตามเกมก่อนแล้วกันเนาะ แล้วผมจะเปิดไฟฉายรถยังไงเนี่ย อันนี้คือมีที่ปัดหน้าต่างด้วยอันนี้ โอเค โอ้ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ในเรื่องของการขับรถอะเนาะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆกันฮะ ด้านหน้านี้ เหมือนจะมี something นะ อ๋อ เป็นป้ายไฟแดง ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ตรงนี้ก็มีรถที่พังนะครับ เออ เดี๋ยวนะ ผมต้องเติมน้ำมันรถไหมเนี่ย ไม่มั่นใจแต่ผมปิดรถก่อนได้ไหมโอเคเมื่อกี้นี้ผมเปิดทิ้งไว้เหรอ <laughs> เอ๊ะ เหมือนผมจะขับเลยมาปะใช่ ถ้าดูตรงนี้มันคือการขับเลย แต่ว่าผมไม่มั่นใจไงว่าไอ้ถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นตรงหรือเปล่า แต่ว่าตรงนู้นเหมือนจะมีบ้านด้วยนะครับ เอาเป็นว่า โอ้ ภาพมันเบลออีกแล้วอะเหมือนจะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมอะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก่อน มา มา ได้เทปมานะครับ อุ๊ย
They're going to break into the vehicle soon. <laughs> And even though we were always so, so careful about the lights, man, some sort of a parasite embedded in these statues.
เหมือนจะเป็น อ่าแม่อังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง แค่อ่านซับนี่ก็ไปไม่ค่อยเป็นแล้ว ไม่มีซับขึ้นด้วย ฟังล้วนๆอีก เอาเป็นว่าเท่าที่ผมจับใจความได้เนี่ยเหมือน น่าจะเป็นบันทึกเหตุการณ์นะครับ ที่เนี่ยถ้าเราเจอเทปตรงไหนก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ในบริเวณนั้นๆ ซึ่งจริงๆหน้าทางเข้าเมืองมีอีกนะ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บเนาะ คิดว่ามันเป็นอันตรายไง ก็เลยไม่ได้เก็บ อ่ะเดี๋ยวผมลองวนไปเก็บดูก็ได้นะครับ แต่เทปนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ของแถวๆรถคันนี้นี่แหละ ซึ่งดูแล้วน่าจะไม่รอดนะครับ น่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆเข้าให้อ่ะป้าเดี๋ยวผมขอกลับไปที่เดิมก่อนนะ ที่หน้าทางเข้าจะไปดูว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่ฮะ ตรงนี้เนาะ เก็บมาจึ๊บ โอเค ฟังดูซิว่าคืออะไร
Listen real careful now. Don't come through here.
อืม อ่า ฟัง <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่ามีพูดถึง monster ด้วยนะครับ เกี่ยวกับในเมืองนี้เนาะ โอเคไป ไปเรื่อยๆก่อน เอ่อ มีทางแยกนะครับ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทางด้านซ้าย แล้วก็โรงเลื่อยทางด้านขวา ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็ต้องไปทางด้านขวานะครับ เป็นโรงเลื่อยเนาะ โอเคไป คือด้านหน้าตรงนี้มีเหมือนเฮลิคอปเตอร์ขวางทางไว้อยู่นะครับ คือผมอาจจะยังไม่ได้ไปสำรวจอะไรเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน ฝั่งนู้นก็มีเทป ค่อยว่ากันฮะ ค่อยว่ากัน อุ้ย ฮอต ทำไมมีระเบิดจรวดดิ เออ ใครมาตั้งไว้เนี่ย มีได้ไงแถวนี้นี่มันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรแบบหนักๆแน่นอนฮะถึงได้มีการใช้อะไรแบบนี้เลยโอเค อ่ะเจอแล้วอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับผมยังไม่เจอ monster อะไรที่เป็นพิเศษเลยนะถ้าผมซ่อมอันนี้ผมอาจจะเจอเลยก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมเอ้ยเดี๋ยวนะโทรศัพท์เข้าไปดูแป๊บไปดูแป๊บฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าขอไปฟังแป๊บหนึ่งจึ๊บอุ้ย โอ้โห ให้ของเหรอเมื่อกี้มีข้อความขึ้นด้วยนะครับแอดแอดแอดอะไรสักอย่างได้แหละมันขึ้นเร็วไปหน่อยผมอ่านไม่ทันอ่ะแต่วิธีการซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็น่าจะเหมือนกันทุกที่นะครับก็คือหาเศษเหล็กแล้วก็เอามาซ่อมเนาะซึ่งผมไม่น่าจะพอนะใช่ไหม โอ้โหอีกแค่อีกแค่นิดเดียวอ่ะผมต้องไปหาเศษเหล็กเพิ่มนะครับเดี๋ยวมีรถอยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวไปตีก่อนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยแป้งเรียบร้อยฮะเสร็จไปอีกหนึ่งรีบขึ้นรถดีกว่า <laughs> น่ากลัวนะครับสถานที่ต่อไปที่เราต้องไปเนี่ยเหมือนเหลืออยู่แค่สี่ที่แล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเล่นในคลิปเดียวจบเลยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้โหตรงนี้รถเพียบเลยผมฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บอ่ะตอนนี้ถึงทางแยกแล้วคือก่อนหน้านี้ผมเลี้ยวขวาเนาะเดี๋ยวลองตรงไปตรงนี้บ้างคือรถตามทางเนี่ยเพียบเลยนะครับผมก็พยายามที่จะเก็บให้ได้เรื่อยๆแล้วกันพอเวลาถึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยจะได้ซ่อมแบบเสร็จเลยเนาะ อุ้ย อุ้ย <laughs> มันคืออะไรอ่ะผมผมไม่ทราบได้แล้วทางแยกเยอะมากครับเอาเป็นว่าไปทางตรงก่อนเมื่อกี้นี้อยู่ดีรถก็วิ่งมาชนผมนะไม่รู้เหมือนกันว่ารถผมมีวันพังหรือเปล่าอืมมีโทรศัพท์แล้วก็ด้านหน้านู้นเหมือนจะเป็นปั๊มนะโอเคอ่ะอีรับ จริงด้วย เป็นเหมือนจะให้ของนะครับเนี่ยเป็นพวกเนี้ยให้เรามาแบบฟรีๆเลยเศษเหล็กเนาะถือว่าดีฮะดีดีไม่แย่ไม่แย่โอเคไหมในสถานที่แห่งนี้มีอะไรอยู่งั้นหรือเป็นปั๊มนะตรงนี้แล้วก็ เฮ้ยใช้ได้ด้วยอย่าบอกว่าเติมได้อะโอเค แสดงว่าเราต้องเอารถมาเติมน้ำมันนะเดี๋ยวนะอ่าอะไรข้างบนมีแค่ต้นเดียวด้วยนะแล้วผมจะขึ้นไปเอาไงอะอ๋อเดี๋ยวนะภาพซ่าๆแบบนี้วิทยุนี่ไม่ใช่ดิเทปเทปเออเอาไงอ่ะอย่าบอกว่ารถชนอ่ะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูหน่อยไหนดูซิต้นนี้นะครับไป ดู อะไรอะไรอะไรเดี๋ยว ผมผมต้องทำอะไรเนี่ย ลงรถไปตีมันเหรอออกไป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  โอเค โอ้รถผม โอ้สรุปว่าใช่ไหมเนี่ยอ่าเหมือนจะหายไปแล้วนะจริงด้วยหายไปแล้วโอ้โหจะหยอกล้อนิดนึงก็ไม่ได้โอ้โหผมนึกว่าเทปนะครับเมื่อกี้ทำให้ตกใจนึกว่าเทปนะอ่าไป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 เติมน้ำมันกันคือเมื่อกี้นี้ถ้าเราปล่อยให้นานไปเนี่ยผมคิดว่ารถน่าจะพังนะครับแต่ว่าผมออกไปทันอยู่ก็เลยยังปลอดภัยนะโอเคถ้าเราดูจากตรงนี้น่าจะอยู่ทางด้านขวานะครับที่เติมน้ำมันเนี่ยไปใช่ไหมเอ่ยนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าหยิบมาแล้วก็เติมนี่ไงมีน้ำมันหมดด้วยทั้งหมดที่ซวยเลยเนี่ยเรียบร้อยฮะเต็มถังนะครับอ่ะก่อนไปเดี๋ยวผมขอสำรวจตรงบริเวณนี้แป๊บหนึ่งนะก็ไม่มีอะไรนะครับหลังร้านก็ไม่มีข้างๆร้านก็ไม่มีก็น่าจะเป็นเพียงแค่สถานที่ละมั้งไม่มีอะไรเป็นพิเศษจากที่ผมสังเกตเนี่ยแมปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจำพวกไอ้นี่มากกว่านะเขาเรียกว่าอะไรอะประมาณว่าสถานที่พิเศษที่ monster ที่เราเจอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ monster ที่เป็นแบบที่เราคิดก็ได้นะครับแบบจะต้องวิ่งมาไล่ล่าอะไรพวกนี้นะผมคิดว่าน่าจะมีทั้ง monster ดีแล้วก็ monster ที่ไม่ดีอย่างโทรศัพท์อันเนี้ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็น monster เหมือนกันแต่ว่าเป็น monster ดีเนาะส่วนไอ้ปลาหมึกเมื่อกี้นี้ก็ไม่น่าจะดีแหละ <laughs> เกือบทำรถพังนะครับโอเคไปไปกันต่ออืมที่ไหนกันล่ะเนี่ย คือตามบ้านอะไรพวกนี้ผมแทบไม่ได้มาเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันสุดทางแล้วเดี๋ยวลงไปดูหน่อยเหมือนค่อนข้างแปลกอุ้ย อืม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 อย่ามองเหรออย่ามองผมผมวิ่งก่อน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 โอ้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 ทำไงทำไงทำไงตีตีตีมาดิสู้สู้สู้ โอเคกลับมาที่ล็อบบี้นะก็เมื่อกี้นี้เราเจอปูนะครับแล้วพอเวลาเราตุยเนี่ยก็จะมีบอกใบ้ไว้นิดหนึ่งเกี่ยวกับวิธีการรับมือซึ่งวิธีการรับมือเจ้าปูตัวนี้ก็คือเราต้องปิดไฟฮะไม่ว่าจะไฟรถไฟฉายอะไรพวกนี้ปิดให้หมดเลยจะเป็นวิธีการรับมือเนาะแต่มันจะช่วยได้ขนาดไหนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแบบอย่างเช่นถึงแม้ว่าเราจะปิดไฟแล้วแต่ว่าเราเดินเข้าใกล้มันอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะตอนที่ผมเดินเข้าไปในบ้านร้างตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดไฟนะแต่ว่ามันก็โผล่มาได้อันนี้ค่อยว่ากันเพราะว่าตัวแมปนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีคนเข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำต่ออย่างแน่นอนอาจจะทำคลิปเดียวจบเลยก็ได้อันนี้ก็ค่อยว่ากันแต่อย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดไปไหนขอแค่นิดเดียวก็ฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ก็ขอฝากทุกๆคนไปกดดูกันนะฮะเป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละก็หวังว่าจะชอบกันและแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับผม